ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนะครับในช่อง Lek PhraMai นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่เลยครับผมพระผงนั่งตั่งนะครับ รวยแสนล้านนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโมนะครับ ผมก็ได้สั่งมานะฮะผมก็ได้สั่งมา5ลุ้นนะครับ ก็อยู่ตรงนี้4ลุ้น อีกลุ้นหนึ่งก็ให้พ่อนะครับเก็บไว้ นี่ผมก็ได้ทำการเปิดลุ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นเนื้อ นี้นะครับ สีฟ้านะครับ เป็นเนื้อออกฟ้าฟ้านะ หอมนะครับเปิดออกมาหอมมากแล้วก็โรยผงตะไบทองด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูนะ นี่นะครับ ตรง จะเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ นี่ มาชมด้านหลังกัน อันนี้ก็เกือบจะหลุดแล้วนะครับเนี่ยจะหลุดแล้วเดี๋ยวไปเอา ก็เป็นตัวเลข1763นะครับ ด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อน ด้านบนเขียนว่า วัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ รวยแสนล้านนะครับ พระผงนั่งตั่งนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่จะกลายเป็นตำนานเช่นเดียวกันนะครับ แบบเดียวกับของหลวงปู่หมุนนะครับนี่นะครับ เหมือนกันกับของหลวงปู่หมุนเลยนะครับนี่ หอมมากนะครับแกะออกมานี่หอม หอมมากอะ แล้วส่วนที่เหลือผมก็จะอันนี้นะครับผมจะเก็บไว้ นะครับ แบบไม่แกะนะ เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับแบบไม่แกะเลยนะ จนให้มันมีราคาเลย จะเก็บไว้อย่างนี้เลยสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆแน่นอน ของผมนะครับ รอให้มันขึ้นหลักแสนก่อนนะครับค่อยมาแกะกันเนาะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กราบสวัสดีครับผม
สิขออีหยังจักอย่างขอแค่ปี